โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
พี่ชอบดูบทอย่ารำคาญ อ๋อ
อย่าร้องไห้กับฉันเพราะว่าฉันมันไม่มีหัวใจฉันคงไม่ได้พอ หรอกที่จะรักใคร ได้อีกครั้ง หัวใจของฉันมันร้องเกินช้าถ้าเธอเข้ามาคงเสียเวลาตัวฉันคงเดินคงไม่ยอมคืนมา มา เป็นแบบเดิมฉันก็ต้องการเป็นคนสำคัญแต่ในความจริงไม่เคยจะเป็นเหมือนใน ฝันเหตุการณ์กับเธอฉันยังคงร้องไห้จนเบลอ และเพ้อลืมตัวเอง
พี่โทคิดเหมือนกันไหมคะว่าน้ำมันตาดีเคียแรงแรง
น้ำมันตาดี
เคยโดนของแดงไหมครับที่ชื่อว่าเกลอะครับ
แต่ก็น่ารักนะน้องเขาก็น่ารักดี
ใช่ไหมพี่เขาก็น่ารักดีอะ ทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอะ
จริงขนาดปากเลอะปากแป้งเบอะบ่ายังน่ารักเลยคน
จริงครับขนาดบอกคนอื่นว่าเป็นพี่เป็นน้องสาวหนูยังเผลอใจไปรักได้ลงอะ
จริงขนาดเดินแบบติ๊กตุ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กตุ๊กติ๊กอะเวลาเห็นเราก็เอ็นดูด้วยดิ เห็นแล้วมันก็ว้าวุ่นเลยแหละ
เออนี่ขนาดแบบเขาไม่ค่อยมีเวลาแบบพอมีเวลาเข้ามาเขาก็ไม่ว่างอยู่กับเราพอได้เจอหน้าแบบนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นนะใจมันก็สั่นไหวอะ
แต่ดีนะน้องยังมีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน แต่พี่นี่ ยังไม่ค่อยได้เจอเลย
เราหัวอกเดียวกันว่ะ
เอ้ย yes yes yo bo yeah yeah yo what's up bo
เราแม่งหัวอกเดียวกันเลยพี่
เฮ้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  คนที่สามเองแท็กข้ามาเพื่อคนติดเกมเนี่ย
เมื่อป๊าเกียร์กับมิเกลขายของ
ใช่ไหมเฮ้ยออเดอร์มาแล้ว ปาเกียร์มีเมียหรือยังคะ
ปาเกียร์มีเมียหรือยังคะ
ยังครับ ต้องตอบด้วยใช่ไหมเออใช่ก็ดูคนยังไงก็กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งกุ้ง
เร็วเลยครับส่งให้
อ๋อขอบคุณครับน้องกระติบ กระติบ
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 กระติบเออ ผมให้เลย
ขายแก้วหน่อยเขาบอกว่าเก็บความเย็นดีไหม
โอ้โห นี่น่าจะแบบ
น้ำแข็งสามวันอ่ะ เอาเจอร์ซี่
เจลซี่
เจอร์ซี่
พูดพูด
เจอร์ซี่
เจลซี่
โอ้ยเหี้ย ปรับฟิลเตอร์ให้พี่เบิร์ด
มิเกลนะ
这个视频看一下，这是
พี่ทูคิดเหมือนกันไหมคะว่าน้ำมันตาดีเคียแรงแรง
หัวคุณหัวอกเดียวกัน
พี่ทูเคยโดนของแดงไหมครับ น้ำมันพายตาดีเคีย
ไอ้เบ้มึงโดนเขายิงแล้ว ไอ้เบ้มึงเห็นไหมเนี่ยว่าโดนอะไรยิงเนี่ย ไอ้เบ้ ไอ้เบ้
โดนไล่ยิงแต่ไปคุยโทรศัพท์สบายใจยังเหรอ
ไม่ น่ารักเสมอเลย
น่ารักชุดเลย
มึงเห็นไหมเนี่ยว่าโดนนายกไล่ยิงเนี่ย
กูไม่เห็น กูยังไม่ว่า กู in love อยู่
ให้เพื่อนเต็มร้อยแต่ผู้ชายร้อยยี่สิบ
ตรงนั้น
เฟย in love จัด
แป๊บนึงนะคนที่ชอบหนูมาแล้วหนูไป
เฮ้ย ไปไหน
ก็ไปหาคนที่ชอบไงหนูมีคนที่ชอบอยู่แล้วหนูก็ต้องไปหาคนที่หนูชอบสิ
แล้วพี่ชอบหนูอะ ให้พี่ทำไงวะ
หนูไม่ชอบพี่แล้วพี่มาช้าไปจบนะ
พี่มาช้าไปจบนะ
เธอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่มันเธอครับอะไรมานี่มานี่มานี่เธอครับมานี่มานี่เธอครับ
เธอครับ
อันนี้ดูแล้วเนาะ
อยากสันหน้าคนว่ะพี่
กูเป็นกูสินะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่พี่พี่บุงลิงพี่บุงลิงช่วยเร็วพี่
สู้ๆเกลพี่เป็นกำลังใจให้
สู้ๆเกลพี่เป็นกำลังใจให้
มี skin แต่ไม่มี skill
เรือใหม่มาแน่แล้ว
เรืออะไร
เอลกิว
อืมไม่บาดิวเขาแม่งตวงส่งติงทุกอย่างเลย ใครจะไปเอาปากก็ไม่ดี
อุ๊ยคำพูดคุ้นๆไอ้คนที่พูด
กับพี่แดงเลยเรื่องสุดท้ายก็ได้
เดี๋ยวเกลก็ได้กัน
ไม่เมาอ่ะ
เราก็น่ารักซะด้วย ก็ลำบากอ่ะ ก็ว้าวุ่นเลย เวลามีผู้ชายหล่อๆ น่ารักน่ารัก ทักมา เราก็น่ารักซะด้วย ก็ลำบากอ่ะ ก็ว้าวุ่นเลย เวลามีผู้ชายหล่อๆ น่ารักน่ารัก ทักมา เราก็น่ารัก
แล้วเดี๋ยวต้องพูดให้มองหน้ากันนะ
เดี๋ยวมาหาเขาได้ปะครับที่รัก
อ้าว
อะไรวะน่ะ
เธอก็เรียกเขาด้วย
เกิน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  เกินเกินมาก เกิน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 ไปเกินไปกูเพิ่งรู้ว่าเขาถ่ายรูปแล้วก็
ตัวแฟนกันอย่างชัดเจนในเร็วๆนี้ ส่วนคู่ไหนที่กำลังมีปัญหาไม่เข้าใจกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันเพราะแรงเชียร์ ให้
พี่ยูเป็นไร
คืนดีจากผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย และจะกลับมาครอบครองรักด้วยความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น
กระไดไม่แห้งนี่คืออะไรเหรอครับ
พี่ก็ไม่รู้มันสับอะไรก็ไม่รู้กระไดไม่แห้ง
กระไดไม่แห้งที่มันแปลว่าอะไรอ่ะทุกคน เจนหนูข้องใจอ่ะกระไดไม่แห้งมันแปลว่าอะไรอ่ะครับ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
กระไดไม่แห้ง
มันคือยังไงนะถ้าแบบว่าจะกลับมาคุยแล้วมันถ้ามีคนคุยมันจะกระไดไม่แห้งหรอครับ
อาจจะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรกระชุ่มกระชวยว่าไม่รู้เหมือนกัน
ดูสภาพแต่ละคนไอ้นี่ก็ทาลิปเลอะ ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็เฮียอะไรก็ไม่รู้ มีนงมีหนวด ว่าเหลือจะเชื่อแต่ละองค์ ทรงพระเจริญอะใครก็จะมากลัวพวกมึงเอ็กดี
ก่อนหน้านี้เรานั่งอยู่ตัวไหนนะ
ผมนั่งสาม
นั่งสามเหรอ
ใช่
น่าจะขยับขึ้นมาหนึ่งตัวหรือเปล่านะ
ไม่แต่ผมแต่ผมแต่ผมอยากนั่งหนึ่งอะ
ทำไมหรอ นี่ต้องเปิดเพลงนี้ด้วย เพราะเธอคือคนแรกที่เป็น My Mary Jane อะเมื่อก่อนดิ้งเป็นของแชทแต่เมื่อก่อนแต่ตอนนี้ดิ้งเป็นของแน็กทำไมหรอ ของแชทอะไร
อะไรอ่ะ นี่ไว้เนี่ย
อิจฉาไปเถอะ
เฮ้ย
รู้ก็รู้ว่าดิ้งรักใครที่สุด เนี่ยมีคนบอกคิดถึงไหมล่ะไม่มีไงตัวน้ำหน้า เธอที่สุด เขารักเธอที่สุด เขารักเธอที่สุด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 เลย
เยี่ยคนข้างรัก
มีคนกอดคอพุดดิ้งเคยกอดคอแชทไหมล่ะ ไม่เคยเป็นไงแต่ดิ้งก็จุ๊บแดกตลอดนะตอนก่อนนอนอ่ะจุ๊บก็จุ๊บตลอดนะ ไม่ต้องแลกแต้มด้วยจุ๊บฟรี
คิดถึงพุดดิ้งยังเลยครับ
คิดถึงแล้วทำไมหนอแล้วแชทได้ทำอย่างนี้ไหมล่ะ เนี่ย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 ได้จุ๊บอย่างนี้ไหมล่ะได้จุ๊บอย่างนี้ไหมล่ะไม่ได้ไงส่วนหน้าวาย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 
เขารักเธอที่สุด เขารักเธอที่สุด
อะไรอะคนรักกันนี่ มันไส้ว่ะ
มันโมโหแล้วนะแดก
ไม่อยากคุยกับใคร
กูไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้นเลยในแก๊งมึง จบนะ
ทำไมอ่ะ
คิดถึงลุงเปรมจังเขาพูดคำเนี่ย เป็นหมาดูไว้ต้องเข้มแข็งห้ามอ่อนแอ ห้ามร้องไห้
บ่ทาของคอยทักให้ของเจ้าบ่ทาเอาหำผู้ใดนี่เอาหมอยผู้ใดนี่เอาจ้อยผู้ใดนี่สมานำปิดปีแทนอหำเอ้ย ลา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  คอยแห่งบ่เคยเห็นหำจากเทือง ลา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  จอยเวอร์ผู้ใดนี่เอาหมอยผู้ใด เอาผู้ใดนี่
เฮ้ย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 
พี่โทคิดเหมือนกันไหมคะว่า
เหี้ยกูเลื่อนแทบไม่ทัน เมืองเปิดยังไงทุกคน
ความแตกต่างที่เนยกับที่เฟิร์ส
จะมีบ้างไหมล่ะใครสักคนดอกมา step into my world if you really wanna be my love one three what's eight later say it I love you ทำไมต้องน่ารักขอเพียงแค่ผมบลอนไว้ก่อนเวลาผมพูดเอาไว้ก็ตามคุณก็แค่งอนไว้ก่อน
อ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีนเพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีนเรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีนข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน
นี่เมืองเปิดแล้วทุกคนไม่บอกเกลอ่ะ
จะมีบ้างไหมล่ะใครสักคนดอกมา step into
ข้าก็ดูเพลินเลย
ความแตกต่าง
สวัสดี
ครับเจ้าของ
หมา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ครับไว้เจอกันใหม่ครับ
เจอกันนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปสิ
อ้าว
บอกก่อนเลยว่า
สวัส
ดีครับเจ้าของ
หมา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ครับไว้เจอกันใหม่ครับ
เมืองเปิดแล้วพวกเองไม่บอกข้าวอ่ะ เปิดตั้งแต่เที่ยงคืนสามนาทีละ แอดมินลงกระเป๋าลงกระเป๋า ไอ้ด้าลงท้ายกระเป๋าเลย
นายกแจ้งว่าได้รับไอ้ skin อาวุธอะเลยเลยเข้ามาชั่วคราว ลิซ่าเช็ครายชื่อไงมีรายมีชื่อลิซ่าได้ไงก็เลย ก็เลยกลับมาต่อวลิต เพื่อเอา skin อาวุธ สิบห้ามั้ง นี่ก็เลยเข้ามาต่อวลิตต่อวลิตไปก่อนอะจนกว่าจะได้ skin อาวุธแล้วก็กลับไปพักต่อ ไม่ได้ไม่ได้ GoPro ด้วยนะมาแบบเงียบๆใช่ โอเค
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟเฮ้ อันนี้ต้องเฉลยเลขกระเป๋าได้เลยไหมคะ เฉลยได้เลยเหรอ ขี้ว่ะเพิ่งเอง การพนันมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนลงพนัน ถ้าไม่ไหวก็ไปหาหมอนะพี่
พาไปหน่อยได้ไหม
ฮะ หนูหนูหนูนั่งได้แต่ผู้ชายอะดิ
หนูหนูมานะมี
พี่เป็นผู้ชาย ทำไรเนี่ย
ก็ได้
นั่น นั่น
เขาเขามือ
วันนี้อยู่คนเดียวเหรอครับเนี่ย
เขามืออยู่ตรงนั้นอีกแล้วเหรอวะ
เอ้าเกล
ใช่แล้วหนูอยู่คนเดียวเพื่อนหนูหายหมดเลย
อ๋อแล้วลูกหมาเราล่ะ
ลูกหมาก็ไม่อยู่
ว้ายชิวเลย
เดี๋ยวก็มามั้งแต่วันนี้หนูมีหนุ่มใหม่ละเจอที่ร้านน้ำตาล
ชื่อ
ชื่อเคฟ
ชื่อเคฟ
อ๋อฮะรู้จักไหม
เคฟแบบเคฟญี่ปุ่นน่ะเหรอ
ใช่
ไม่รู้จัก
ทำไมไม่รู้จักอ่ะ
พี่กินข้าวอยู่อะ ลงไปเนี่ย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  สองคนเลย
ให้หมอเขาทำงานเธอ
เอา หน่วยงานน่ะมันมีหมอเหรอเกลพี่ว่าไม่น่ามีหมอนะ
หรอมีสิมันต้องมีคนเฝ้าโรงพยาบาลหรือเปล่า
บางทีก็หมายมี
งั้นไปโรงพยาบาลดัง
ถูกครับเอาแบบผอหมอเลยไหมพี่ว่า เอาไหมเดี๋ยวพี่แบบเดินไปเช็คให้
ไม่เอาอ่ะผอหมอเก่งจีปะ
ไม่รู้อ่ะเอาแบบรุ่นรุ่นโตก็พอมั้งเอาปอกแขนแบบโตๆอ่ะ
ไม่ชอบคนในเครื่องแบบเราไม่มีหนุ่มหนุ่มในเครื่องแบบสักคนอ่ะ
ก็นี่ไงมันจะได้ไม่ชนหน้า
หมอก็ไม่มี ช่างก็ไม่มี
โอ้
มีแต่แดงอ่ะ
จริงเหรอประชาชนมีไหม
มีคนที่เจอวันนี้อ่ะ
อ๋อเคปอะนะ
ใช่
โรงพยาบาลโล่งๆเลย
เออเอาลงหน่อยครับเสร็จแล้วเอาลงเตียงหน่อย เอาลงเตียงหน่อย ขอบคุณครับ
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game.
ฮัลโหลครับ
ไหน
ฮะ
รถไปไหนแล้วเมื่อกี้
คิดถึงเขาเหรอ
ไหมครับ
หืม
ตีหมดแล้ว
คิดถึงเขาเหรอครับอยากเจอเขาเหรอ
อะไรคือรับน้ำหนักกระเป๋า
ไม่บอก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 ไปไหน
อ๋อไม่บอกนั้นแล้วเขาจะรู้ไหมครับ
ได้หมายถึง
ข่าวขายเหรอ
ก็ต้องบอกเขาสิ
เอ้ยออก
ไปไหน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 
รับ
ก็ที่ถามก็คืออยากให้อยากเจอเขาเหรอ
รู้ไงว่าเธอไปไหน
อยากเจอเขาใช่